สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆ ที่เฮ็ดเกษตรพอเพียงนำกันนะคะ ที่เฮ็ดคลิปเรียว ปลูกบักถั่วข้างบ่อ ถั่วฝักยาวข้างบ่อ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พื้นบ้านนะคะ ตากข้าว ฮายนำแน่ล่ะ ต้องฮายก็ฮาย เปิดปากไว้ อากาศก็เป็นใจได้ตาก คุเทื่อก็มีแต่ลมนะ มีแต่ลมเป็นคือจั่งพายุสิเข้า วันนี้อากาศร้อนแน่ มีแดดแฮงแน่ ลมก็เป็นลมคล้ายๆ ลมหนาวมานะ ก็เลยเอาข้าวออกมาตากข้างนอก ตากแล้วก็คนดูๆ ให้เพิ่นแห้งนะคะ นี่ก็ตัวอยู่ข้างในก็ยังอยู่นี่ ผึ่งไว้นะคะ ผึ่งไว้ให้เพิ่นถืกลม ถืกลมซื่อๆ นะ บ่ทันถืกแสง ว่าเอาออกตากหมดนะคะ ยังถ้าผ้าแยงอยู่ แล้วก็ ผ้าแยงก็คือ นี่นะคะ ตากเป็นรอบเป็นรอบ แล้วแต่ความถนัดไผมันเนาะ บางคนก็ตากเทื่อเดียวเบิด ผู้ใดก็ตากข้าวอะนะ ก็ทยอยเอาออกตาก เอาออกตาก บรรยากาศการตากข้าวนะคะ อันนี้ตากข้าวอยู่หน้าเฮือน อยู่หน้าเฮือนบ้านสานะคะ อยู่หน้าเฮือนเจ้าของนะคะ อันนี้ผึ่งไว้นะคะ ก็ใกล้สิแห้งแล้วผึ่งไว้ก็ได้ ผึ่งให้เพิ่นผ่านลม เอาตากอีกรอบหนึ่งก็คือแห้ง ตากแล้วก็ฮาย นี่ล่ะ อันวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ มักธรรมชาติ สีเขียวๆ ลมพัดผ่านไปผ่านมาเย็นๆ ก็นั่งเบิ่งธรรมชาติเนาะ วิถีชีวิตคนบ้านๆ เฮา บ้านนอกเฮา เลี้ยงไก่แหน่ เลี้ยงพอแต่ได้กินแหน่ เหลือจากการเฮ็ดสวน เหลือจากการเฮ็ดเวียก เหลือจากการว่าง ก็พอได้มีเวลานั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งต้นไม้ที่เฮาปลูก นี่ก็ต้นถั่วปลูกก็ใส่ค้างนะคะ ใส่เชือกขึง ก็งามแหน่บ่งามแหน่ ก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยกับฝุ่นเฮาใส่ บางเทื่อก็เวียกหลายค่ะ กว่าสิโง่กลับมาก็ต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้เพิ่นก็งามเพิ่นเอง นี่พริกคือกัน ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ เพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วล่ะ เขือก็เป็นหน่วยแล้ว ก็แทบสิบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นดอก ปลูกไว้เพิ่นก็งามเพิ่นเองในธรรมชาติเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ใหญ่เพิ่นเอง ส่วนมากสิใหญ่เองนะคะ แบบบ่ค่อยได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย บางเทื่อก็งาม บางเทื่อก็บ่งาม ปลูกบางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็งาม แต่ว่างามหลายก็บ่ได้กิน บ่งามก็บ่ได้กิน บางเทื่อก็เพิ่นก็ใหญ่เอง บางเทื่อก็ปลูกเอง เกิดเอง แบบว่าเกิดเอง บางเทื่อก็ตั้งใจปลูกก็บ่งาม ฝุ่นบ่ถึงเพิ่นแหน่ ฝุ่นถึงแหน่ก็ผักก็งาม ลมพัดผ่านนะคะ ลมเย็นๆ นั่งตากข้าว นั่งเบิ่งข้าว ไล่ไก่ เพิ่นมาเขี่ยข้าว ไก่เถิกสีดำกับไก่แม่สีดำ มาหาเขี่ยข้าว เขี่ยข้าวเปลือกนะคะ